สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ ราคาต่ำกว่าล้านค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านทุ่งขุนน้อยนะคะ ไม่ติดถนนดำค่ะ แต่เข้าซอยไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ อยู่หลังแฟลตบ้านทุ่งขุนน้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ใกล้ศาลากลางหลังใหม่ขนส่งแฟลตโลตัส ตลาด ปั๊มปตทหนองแก พื้นที่ขนาด 63 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านพัก ติดมุ้งลวดเหล็กดัดรอบบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ 1 ห้องโถง 2 ห้องนอน ติดแอร์ 1 ห้อง 1 ห้องน้ำ 1 เครื่องทำน้ำอุ่น และมีพื้นที่ครัว พื้นที่หน้าบ้านนะคะ มีพื้นที่ข้างบ้านหลังบ้านด้วยค่ะ เจ้าของขายเองเลยนะคะ แปลงนี้ในราคา 990,000 บาท พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมไปดูพื้นที่แปลงจริงกันด้วยนะคะ จะได้ตรวจสอบเอกสารและบรรยากาศสภาพแวดล้อมก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ